ณรงค์ เปิดเหวี่ยงเข้ามาชาร์จตรงนี้สกัดยังไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวจะใช้ความใหญ่เบียดไว้ครับซอบินตุน แล้วจังหวะสกัด ผู้สินยังมองว่าบอลชลบุรีต่อนะครับ ชารงค์ให้ สุบัญญาย้ำกลับมาที่ชานรงค์เจอขวางสองด่านครับชานรงค์จะล้อไปเองชานรงค์ล้อมาบอลติดน้ำครับเข้าทางอนุกรสังราม ให้มาอาทิตย์เบิร์กค้ำไว้ คือแล้วเตะสกัดทิ้งขึ้นมา พักได้ครับเอซามเจอนพดลเขี่ยไว้อาทิตย์เบิร์กเบิ้ลมาเอซามมงชงพลิกเล่นต่อได้ครับ โมเมนต์เอซาม ช้าครับเปลี่ยนแกนดีกว่าข้ามออกมาอีกฝั่งหนึ่งกฤษดา บอลไปชนแล้วเล่นต่อตรงนี้สวยเลยครับให้มาดูติดน้ำมาเอามาดู แก้ไขสถานการณ์เอามาดูเอาเลาะดีได้เฉยเลยครับผ่านมาแล้วจ่ายขนาดเส้นบอลวิ่งมาเข้าทางของอนุรักษ์ครับ แล้วกลายเป็นชลบุรีไปฟาวล์
บังเหลี่ยมเอาไว้อยู่แล้วนะครับ อนุรักษ์กมลจิตเข้าด้านหลังแบบนี้ก็เสียฟาวไปครับดานิโล อัลเวส โดยตำแหน่งปกติก็จะยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟให้กับทางนครปฐมนะครับวันนี้เปลี่ยนมาคุมเกม ในตำแหน่งแบ็คขวาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับยัง